พระคาถาทาเวสุวรรณฉบับหลวงปู่หงพรมมะปัญโยสวดภาวนาเต็มกำลังเบิกบุญเปิดดวงเศรษฐีพลิกดวงชะตานะโมตัสสะภระคขาวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภระคขาวะโตอระหะโต สัมมาสัมพุทธสันะโมตัสสะพระคะวะโตอระละหะโตสัมมาสัมพุทธสะเวสสุภุสะนะมะภะทะจะพะกะสะนะเมติเวสสะภุสะนะมะภะทะจะพะ กะสะนะเมติเวสะัพุสะนะมะพะทะจะภะกะสะนะเมติเวสะัพุสะนะมะพะทะจะภะกะสะนะเมติเวสะัพุสะนะมะพะทะจะภะ กะสะนะเมติเวสสัพุสะนะมะพะทะจะพะกะสะนะเมติเวสสัพุสะนะมะพะทะจะพะกะสะนะเมติเวสสัพุสะนะมะพะทะจะพะ กะสะนะเมติเวสะภุสะนะมะพะทะจะภะกะสะนะเมติเวสะภุสะนะมะพะทะจะภะกะสะนะเมติเวสะภุสะนะมะพะทะจะภะ กะสะนะเมติเวสะพุสะนะมะภะทะจะภะกะสะนะเมติเวสะพุสะนะมะภะทะจะภะกะสะนะเมติเวสะพุสะนะมะภะทะจะภะ กะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะาภะทะจะภะกะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะาภะทะจะภะกะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะาภะทะ จะาภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนามะพะทะจะาภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนามะพะทะจะาภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนามะพะทะ จะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะพะธะจะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะพะธะจะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะพะทะ จะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะธะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะธะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะ จะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะ จะกภะกสะนะเมติเวสสภุสะนามะพะทะจะพภะกสะนะเมติเวสสุภุสสนามะพะทะจะพภะกสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะ จะพภะกะสะนะ hey, เมติเวสสุภุสสะนะมะภะธะจะพภะกะสะนะเมติเวสสุภุสสะนะมะภะทะจะพภะกะสะนะเมติเวสสุุสสะนะมะภะทะ จะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะภะธะจะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะภะธะจะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะภะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภ oh ุสะนามะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนามะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนามะภะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภ <Gore> ุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะธะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนมะพะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนมะพะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนมะพะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะภะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะ จะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสะภุสะนะมะพะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสะภุสะนะมะพะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสะภุสะนะมะพะทะ จะา mm hmm. ภะกะสะนะเมติเวสสุภะสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภะสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภะสะนะมะภะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะธะ จ,าา paper, จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะธะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะธะ จะพระกสสะนะเมติเวสสะภุสะนมะพะทะจะพระกสสะนะเมติเวสสะภุสะนมะพะทะจะพระกสสะนะเมติเวสสะพุสะนมะพะทะ จะพภะกะสะนะเมติเวสสุภะสะนัมภะทาจะาภะกะสะนาเมติเวสสุภะสะนะมภะทาจะพภะกะสะนะเมติเวสสุภะสะนะมภะทะ จะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนามะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนามะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนามะพะทะ จะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสภุสะนะมะพะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะพะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะพะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุพุสะนะมะพะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะ จะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนามะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนามะพะทะจะกภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนามะพะทะ จะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะจะาภะกะสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะภะทะ จะาภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะจะาภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะจะาภะกัสะนะเมติเวสสุภุสะนะมะพะทะ จะภะกะสะนะเมติเวสสัุสะนะมะภะทะจะพภะกะสะนะเมติท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทางสมัครสมาชิกซุปเปอร์แตง่งซุปเปอร์แชท ซูเปอร์สติ๊กเกอร์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุ